สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer 3 Tiberium Wars กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นเกมภาคหลักนะฮะหลังจากที่ดูภาคเสริมกันมาสักพักหนึ่งนะครับ เราก็กลับมาดูภาคหลักกันนะซึ่งเราอยู่กับคุณอวิโลนะจาก clan กังฟูนะครับเล่นเป็น Nod สีเขียวนะ อยู่ฝั่งซ้ายล่างนะครับจับมือกับคุณ ลูนาเบลล่านะฮะเป็น gdi สีฟ้านะครับอยู่ clan กังฟูเช่นเดียวกันนะครับส่วนทีมงานฝั่งขวานะครับ gdi สีเหลืองนะครับคุณ Red Fox นะฮะจาก clan ฟาร์มนะครับผม ซึ่งจับมือกับ gdi สีแดงนะครับคุณ Grey Ship นะฮะ จาก clan ฟาร์มเช่นกันนะgdi สีแดงเห็นแล้วก็รู้สึกขัดใจนะฮะ gdi มันไม่ควรที่จะเป็นสีแดงนะครับผม แต่ว่าก็ช่างมันนะแล้วแต่คนจะเลือกเล่นนะครับเพราะว่าอันนี้มันก็ไม่ใช่โหมดเนื้อเรื่องนะมันเป็นโหมด custom game นะ <laughs> อ่ะ ตอนนี้นี่แบ่ง ทีม 2-2 นะ ชื่อ map ก็คืออะไรนะ Backwater Brawl นะ ซึ่งตอนนี้ฝั่งสีเขียวโอ้โห spawn ทีมล่องหน Shadow ออกมานะ spawn หรือสร้างออกมาครับอันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ที่แน่ๆนะครับอุ้ยมาอย่างเยอะเลยนะครับ แล้วมันสามารถเอาไว้ ทำลายสิ่งก่อสร้างได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่ามี skill นี้นะวางระเบิดนะครับ เนี่ยอันนี้คือเข้าประชิดฐานใหญ่แล้วก็กดวางก็ได้นะฝั่งสีแดงก็สู้ไม่ได้นะครับจังหวะนี้ต้องดึงรถเก็บแร่มายิงก่อนนะ ยังไงครับ แล้วมันก็ล่องหนไปแล้วนะครับฝั่งสีแดงก็จะมองไม่เห็นนะแล้วตรงนี้ว่ายังไง สีเหลืองยึดแท่นขุดเจาะ tiberium ไปนะฝั่งสีฟ้าก็จะมายึดนะครับปล่อย engineer ต้องหาจุดปล่อยดีๆนะครับไม่งั้นปล่อยออกมานี่โดนยิงนะฮะโอเคเข้าไปแล้ว แล้วตรงนี้ หลุมหลบภัยโอ้โหแล้วเป็นโมเดลแบบ ตรงพื้นที่ส่วนนี้น่าจะลอยนะ <laughs> แต่ที่แน่ๆนะครับเหลืองกับเขียวนี่ก็ สนุกสนานกันเลยนะ แล้วฝั่งสีเขียวก็สู้ไม่ได้นะเพราะว่าฝั่งสีแดงนี่เขาสร้างหอรักษาการขึ้นมานะสามารถตรวจจับล่องหนได้นะครับ ป้องกันฐานทัพได้ผลดีกับทหารราบอย่างที่เห็นนะครับคือเข้ามาก็โดนยิงนะเนี่ยเรียบร้อย โอ้โหเข้าไปบึ้มโรงไฟฟ้าแตก ตรงนี้ฝั่งสีแดงยังไงครับอ้าวกดออฟไลน์ทำไมครับมิทราบแต่ที่แน่นะฮะ ฝั่งสีแดงนี่คือเจ็บหนักนะในช่วงต้นเกมเลยนะครับผม2นาทีกว่าเท่านั้นเองนะ ส่วนตอนนี้ฝั่งสีเหลืองก็จะเอา APC มาปล่อย Engineer นะฮะ จะยึดแท่นขุดเจาะ tiberium คืนนะครับเรียบร้อยไปได้แล้ว อย่างสนุกสนานเลยนะฮะ ฝั่งสีฟ้ากับสีเหลืองนี่ก็ แล้วสีเหลืองมายึดหอป้องกัน โอ้โหยิงใส่ APC ทีเดียว Engineer เนี่ยกระจุยเลยนะฮะ แล้วฝั่งสีเหลืองมายึดฝั่งนี้ด้วยนะ คือมันตรวจจับล่องหนได้ไหมไม่ได้นะรถเก็บได้ฝั่งสีเขียวก็ เก็บอย่างสบายใจนะแต่ที่แน่ๆนะครับตรงนี้ยังไงเนี่ย หน่วยทหารราบนะฮะ Militant Squad นะฮะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีเหลืองก็ส่ง Engineer มาอีกนะฮะ โอ้โหจะไม่ให้ฝั่งสีแดงได้ยึดบ้างเลยหรือไงครับ ทีมเดียวกันนะ <laughs> เรียบร้อยครับ ตอนนี้ฝั่งสีเหลืองนี่มี3เสาแล้วนะ3แท่นนะ แล้วตรงนี้ปะทะอะไรกันอีกครับเนี่ย โอ้ฝั่งสีฟ้าสร้าง Predator ออกมานะครับ เคลียร์หลุมหลบภัยไปได้เรียบร้อยนะหน่วยไรเฟิลก็ต้องออกมา แต่ไม่มีใครสนใจอ๋อมีคนสนใจอยู่นะ หน่วยไรเฟิลฝั่งสีฟ้าก็เคลียร์ไปได้นะ ส่วนตรงนี้ สิ่งปลูกสร้างเข้าแฝงตัวได้มีหน่วย missile อยู่2หน่วยนะ2 squad นะฮะ โอ้โหแล้วก็ยิงถล่มกันเข้าไปส่วนตรงนี้ก็ยิงกันเช่นเดิมนะครับ ตรงนี้ฝั่งสีแดง เดี๋ยวสีแดงคุณจะปาระเบิดใส่ ฐานตัวเองทำไมเนี่ยตรงนี้หน่วยทหารราบโอ้โหแล้วจุกหลบระเบิดได้นะ ระเบิดมือของหน่วยมือระเบิดนี่มันจุกหลบได้นะฮะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็แค่นั้นแหละฮะ ยังไงต่อครับ โจมตีต่อไหมก็ไม่นะ <laughs> แต่ว่าตรงนี้นี่อย่างดุเดือดนะครับ ฝั่งสีฟ้าเปิด Predator มาใส่กับสีเหลืองแล้วตรงนี้สีเหลืองโอ้โหยึดหอป้องกันไปได้2หอเลยนะ Predator แตกแล้วฝั่งสีฟ้าจะเข้ามาหาสีแดงไม่ได้นะครับ เจอหอป้องกันยิงเข้าไปเกือบพังแล้วจังหวะนี้โอเคพังไปแล้วเรียบร้อย <laughs> โอ้โห คือ damage มันเยอะอยู่นะ สมชื่อหอป้องกันจริงๆนะครับ แต่ว่า กระสุนของหอป้องกันเนี่ยจริงๆนี่จุกหลบได้นะ เพียงแต่ว่า Predator มันเคลื่อนที่ช้าไปหน่อยนะครับ มันเลยหลบยากนะครับ จังหวะนี้ว่ายังไงครับฝั่งสีฟ้าโอ้โหเน้นทหารราบนะ หน่วยไรเฟิล หน่วย missile นะครับผม กับรถถัง Predator นะ ส่วนฝั่งสีเขียวตรงนี้ว่ายังไงครับ โอ้โหคุณสร้างฐานแบบแน่นมากอ่ะ อันนี้คือการสร้างฐานในลักษณะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ Turtle นะ Turtle Shell ปะอันนี้ผมจำศัพท์เป๊ะๆไม่ได้นะ แต่มัน คือการสร้างฐานเกาะกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะฮะ ข้อดีคือป้องกันง่ายนะ ข้อเสียคือ super weapon ลงมาทีเดียวนี่คือหายกันเป็นแถบเลยนะ ตรงนี้ไงครับเนี่ยฝั่งสีแดงเข้ามา โอ้โห แล้วสีเขียวสร้าง Obelisk of Light ขึ้นมาได้นะ กันบ้านไปได้นะครับผม ชื่อภาษาไทยคือป้อมทุยป้อมปราการแห่งแสงนะ ชื่อเท่มากเลย แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย หน่วยปืนไฟ Black Hand เอามาเผารถถัง รถถังมันเหยียบได้นะ เนี่ยเรียบร้อยครับผม โอ้โห แล้วมีเสียงเหยียบด้วยดังแผลเลยนะครับเมื่อกี้ ตรงนี้รถถังล่องหนเป็นหน่วย Hit and Run ฮะ รถถังยิงแล้วหนีนี่ไง มีแปลไทยแบบค่อนข้างตรงตัวนะ ซึ่งมันก็เข้าใจง่ายดี แต่มันรู้สึกแปลกๆนะใช้คำนี้ นะฮะ โจมตีและถอยกลับอะไรประมาณนี้ก็น่าจะได้นะ ได้ผลนี้กับยานพาหนะและอากาศยานใช่นะ ยิงจรวดออกมาทีละกี่ลูกเนี่ยขี้เกียจนับ <laughs> เยอะอยู่นะตรงนี้ฝั่งสีเหลืองว่าไงจะลงมาช่วยฝั่งสีแดงใช่หรือไม่ นะฮะ เหมือนจะลงมาช่วยแต่ก็ไม่ใช่นะถอยกลับนะครับจังหวะนี้ ยังไงครับฝั่งสีแดงต้องออกพิทบูมานะฮะเพราะเป็นหน่วยตรวจจับการล่องหนนะฮะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสี ฝั่งสีฟ้าเอาแล้วคุณไม่ยิงต่อนะครับ อ๋อไม่ยิงนะฮะเหมือนกับว่าปล่อยไว้เอา engineer มายึดอะไรประมาณนั้นแต่ไม่ใช่นะจริงๆแล้วคือ ดึงทหารกลับมากันบ้านนะเพราะฝั่งสีเหลืองเนี่ยเขาเข้ามาแล้วก็เหมือนว่าจะกันอยู่นะ สีเหลืองได้เปรียบตรงที่มีทีม sniper ด้วยนะเอาไว้ยิง น่าจะเอาไว้ยิงตัว zone trooper ได้อยู่นะ โอ้โหแล้วตรงนี้ฝั่งสีฟ้า research railgun แล้วด้วยนะครับผมยิงเป็นลำแสงสีฟ้านะครับ โอ้โห damage ก็จะเยอะขึ้นนะแต่หอป้องกันนี่ยังไม่พังนะ โอเคแล้วตรงนี้ยังไงครับมันยิงอะไรเนี่ย ยิงรถเก็บได้เอ้าทำไมมันมองเห็น ได้อย่างไรอันนี้มิทราบ แต่ที่แน่นะครับฝั่งสีฟ้าออก Juggernaut มาเคาน์เตอร์หอป้องกันนะฮะ ตรงนี้จริงๆน่าจะยิงใส่หน่วย missile ด้วยนะ ตรงนี้ยังไงครับฝั่งสีเขียวส่งรถถังล่องหนมาแอบยิงนะฮะ ถังล่องหนนี่ก็เป็น unit ที่เอาไว้ลอบโจมตีนะฮะ อย่างที่เห็นนะครับซึ่งตรงนี้ฝั่งสีเดียวนะ เฮ้ยสีเหลืองโอ้โหลักลอบปล่อย engineer มายึดฐานใหญ่โอ้โหแสบมากนะฮะจริงๆไม่ควรทำลายทิ้งนะ คุณควรที่จะสร้าง engineer มายึดคืนนะครับฝั่งสีฟ้าคือคุณ โอ้เสียดายเลยแล้วตอนนี้ฝั่งสีเหลืองนี่ก็โอ้โหวางป้อมปืนอย่างสนุกสนานนะฮะจังหวะนี้ยังไงครับไฟฮอกมาทิ้งระเบิดโอเค ป้อมปืนโซนิก พังไปแล้วนะฮะส่วนตรงนี้ยังไงเนี่ยป้อมอันนี้ก็ ยิงได้อยู่แล้วนะ โอ้แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงเล่นทีม sniper บ้างนะครับ จังหวะนี้ ว่ายังไงไฟฮอกฝั่งสีฟ้าทิ้ง bomb เอายังไม่ทิ้งนะ แล้วก็บินเข้ามาเหมือนบินเข้ามา scout นะฮะจังหวะนี้ยังไงฝั่งสีเขียวโอ้โหรถทุย รถจู่โจมเบานะแหลบลิ้นพันกันขออภัยนะ อัปเกรดระเบิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า EMP แล้วนะเป็น skill แบบกดใช้นะครับก็อย่างที่เห็นนะนี่ปล่อยคลื่นไฟฟ้าออกมานะครับแล้วมันก็จะ stun ไปนะตัวมันเองก็ stun ด้วยนะครับ ถ้าตรงนี้ยังไงรถถังล่องหนยิงสู้กับ Predator Predator ก็แตกไปแล้วนะฮะ จังหวะนี้ไฟฮอกเข้ามาแล้วทำไม สภาพไฟลุกเลือดลดเรื่อยๆไม่มี โรงจอดนะฮะไม่มีนะครับสนามบินแตกไปแล้วร่วงไปนะ คือ mechanic เกมของ <coughs> คือมันโอ้ยผมจะพูดอะไรวะขออภัยนะเป็น mechanic เกมนะเป็นระบบเกมนะครับคือเครื่องบินพวกนี้ถ้าไม่มี ลานจอดเนี่ยเลือดมันจะลดลงเรื่อยๆนะ แล้วตรงนี้เอาฝั่งสีเขียวมายึดไปตอนไหน ที่แน่ๆนะครับสีแดงสร้าง Juggernaut ออกมาแล้วก็พังไปนะ ตรงนี้ฝั่งสีเขียวเอา โอ้โหรถถังล่องหนยิงอัดเข้าไปเสร็จ Predator แตกไปแล้วนะฝั่งสีแดงเคาน์เตอร์โดยการใช้ตัว Zone Trooper มายิงนะ จังหวะนี้EMP เข้าไปเน้นๆนะเอาโรงรถแตกไปแล้วนะ โอ้โหนี่แหละคือ Raider Buggy หรือว่ารถจู่โจมเบาเนี่ยชื่อภาษาไทยนะมันจะมี skill EMP นะครับผมอย่างที่เห็นนะครับแล้วตรงนี้ฝั่งสี เหลืองโอ้โหใช้วิธีการเรียกยานขนส่งนะมายึดฐานใหญ่นะครับเรียบร้อยนะฮะ ฝั่งสีเขียวเสีย MCV ไปแล้วนะเสียลานก่อสร้างไปแล้วนะ แล้วก็จัดการวางปืนใหญ่ขึ้นเสียงเลยครับแต่ว่าเขามีตัวเคาน์เตอร์นะก็คือ รถจู่โจมเบานะนี่มาปล่อย EMP นะครับทำให้ปืนใหญ่ขึ้นเสียงมัน stun ไปนะแต่ว่า skill นี้เนี่ยมัน friendly fire ด้วยนะโรงกลั่นแร่ของตัวเองก็โดนไปด้วยนะโอ้โห ก็ต้องเอารถถังล่องหนมาสแปมเข้าไปนะแล้วในขณะเดียวกันฝั่งสีฟ้าก็บุกนะครับอย่าง กองทัพนี่อย่างใหญ่เลยนะโอ้โหเรามี ทหารเกราะ Zone Trooper นะทำไมชื่อยาวจัง ใช้ jump pack โดดลงมานะเมื่อกี้ เอ๊ะมันชื่ออะไร Jump Jet นั่นแหละ แล้วตรงนี้ฝั่งสีเหลืองไม่มีอะไรกันบ้านนะจังหวะนี้โอ้โหมีแต่ Juggernaut ปืนใหญ่ขึ้นเสียงบึ้มไปแล้วนะครับจังหวะนี้ไม่ไหวแล้วนะ โอ้โห GG ครับฝั่งสีเหลืองสีเหลืองเขาชื่ออะไรนะ Red Fox นะฮะ โอ้โหยังไงไม่ไหวนะฝั่งสีเหลืองนี่อุตส่าห์แบบสร้าง engineer ไปลักลอบ ยึดฐานฝั่งตรงข้ามนะฮะแต่ก็ได้แค่นั้นนะครับ เรียบร้อยแล้วฝั่งสีแดงไม่ขึ้นมาช่วยนะฮะสีแดงก็ต้องป้องกันบ้านเช่นกันนะครับโอ้โห รถถังล่องหนมาเป็นฝูงเลยนะฝั่งสีเขียว คือ DPS มันสูงมากนะฮะตัว รถถังร่องหนเนี่ยหรือที่ชื่อภาษาอังกฤษคือ Stealth Tank นะฮะแปลแบบตรงตัวนะครับ แต่ข้อเสียคือเลือดมันน้อยนะ เกราะนี่ไม่รู้แต่ว่าเลือดน้อยนี่แน่นอนครับมันเปราะนะนี่ ยิงอัดเข้าไปแป๊บเดียวก็จะแตกแล้วนะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีเหลืองทำไมสีเหลืองยังอยู่เหลืออะไร มานับแท่นขุดเจาะ Tiberium ด้วยเหรอเนี่ยโอ้เหลือ โรงไฟฟ้าตรงนี้ <laughs> โอ้โหแล้วตรงนี้ฝั่งสีเขียวส่ง buggy เข้ามาปล่อย EMP แบบรัวๆเลยนะฝั่งสีเขียว ในขณะเดียวกันก็ เน้นไปที่โรงไฟฟ้านะสถานีปั่นไฟนะ ตรงนี้ไงครับรถจู่โจมเบามาปล่อยใส่รถเก็บแร่อีกนะฮะโอ้โห อย่างดุเดือดนะครับส่วนฝั่งสีฟ้าก็ลงมาช่วยแล้วนะครับมี Juggernaut มายิงนะ ยิงหอป้องกันนะครับ เขาฝั่งสีเหลืองนะแล้วหอนี้ยังไงครับพังไปแล้วนะโอ้โห Juggernaut มาอย่างเยอะเลยนะครับ จังหวะนี้แล้วเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ด้วยนะ โอ้โหสู้จนวินาทีสุดท้ายนะฮะจังหวะนี้ สุดยอดเลยแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยทีม sniper ฝั่งสีเหลืองเข้ามาทำอะไรครับ ไม่เข้าใจเข้ามาทำอะไรฮะแต่ที่แน่ๆนะครับไปแล้วนะฮะทั้งเหลืองทั้งแดงนะครับผมโอ้โห ภายในเวลา11นาที40กว่าวินะฮะ ดุเดือดมากผมชอบนะฮะตานี้ชอบตรงที่ฝั่งสีเหลืองเขาเรียก เขาทำอะไรนะใช้ engineer เรียกยานขนส่งไปปล่อยหลังบ้านนะแล้วก็ยึดฐานใหญ่นะเป็นอะไรที่ นานๆทีจะได้เห็นนะ โอเคมาดู unit โปรดกันนะฝั่งสีฟ้านั่นก็เป็นทหารเกราะ Zone Trooper นะฝั่งสีแดงนี่ก็เป็นหน่วยไรเฟิลนะ สีเหลืองก็หน่วยไรเฟิลเช่นกันนะครับส่วนฝั่งสีเขียวคุณอาวิโลเนี่ยเป็นรถจู่โจมเบานะโอเค ก็ ไม่น่าตกใจเท่าไหร่นะฮะสร้างมาอย่างเยอะเลยนะอ่ะ สรุปสุดท้ายแล้วชัยชนะได้ตกเป็นของคุณลูนาเบลล่าฝั่งสีฟ้าแล้วก็คุณอาวิโลฝั่งสีเขียวนะครับผม แล้วก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านด้วยนะขออภัยนะถ้าเสียงเข้าไมค์นะ อ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ